เช็กดวงยืนหนึ่งวันนี้วันพุธที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขึ้น สิบสี่ ค่ำเดือน หก ครับ เป็นวันระกาไม่ถูกกับเถาะ เป็นวันอธิบดีและยังเป็นวันลอยอีกด้วย เหมาะสำหรับการทำงานมงคลทุกชนิดครับ โดยเฉพาะขึ้นบ้านใหม่และการออกรถ เวลามงคลวันนี้คือ เจ็ดนาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกา และเวลา สิบห้านาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ทิศตะวันออกเฉียงใต้ และทิศตะวันตกเป็นทิศมงคล สีดำ สีน้ำเงิน ดึงพลังบวกในเรื่องของการเงินและโชคลาภในวันนี้ สีม่วงรับพลังบวกเรื่องของสุขภาพ สีเหลืองเหมาะกับการติดต่อสื่อสารประสานงาน รวยให้ทันยุครุกให้ทันเกมกับฮวงจุ้ย ห้าจี วันนี้ สำหรับผู้ที่มีบ้านร้านค้าและธุรกิจหันหาทิศตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งปีนี้ถือเป็นทิศมงคลรับพลังบวกดีๆ เฮงยืนหนึ่งในปีนี้ครับ เนื่องจากปีนี้ดาวประจำทิศคือดาวบินเจ็ดแดงชาติ ส่งพลังบวกดีๆในเรื่องการงาน การติดต่อสื่อสาร งานมงคล และงานเลี้ยงฉลอง เสริมพลังบวกดีๆให้กับตัวบ้านธุรกิจร้านค้า ด้วยรูปภาพ ไม้น้ำ หรือต้นไม้น้ำ ดึงพลังบวกในเรื่องโชคลาภ งานเลี้ยงฉลองเข้าสู่ตัวบ้าน การใช้สีขาว ครีม ทอง สีแดง และสีส้ม เป็นสีมงคล รับพลังบวกดีๆ จากทิศตะวันออกเฉียงเหนือ พรุ่งนี้เรากลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับสนับสนุนรายการเช็กดวงยืนหนึ่ง โดย พี ที Max Card Max มี มูให้เต็มแม็ก